รัฐบาลพร้อมเดินหน้าโครงการ Entertainment Complex ซึ่งจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจใหม่ ดึงดูดการลงทุนและการท่องเที่ยว
นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงภาพรวมโครงการ Thailand Entertainment Complex มหานครแห่งประสบการณ์ระดับโลกเพื่อคนไทยทุกคน ย้ำว่าโครงการนี้จะเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่จะใช้รับมือกับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจในระดับโลก ซึ่งมีการแข่งขันกันสูงมากขึ้น โดยแนวคิดของ Thailand Entertainment Complex รัฐบาลจะใช้เป็นโมเดลสำคัญในการเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยว ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวใหม่ๆ ตลอดจนสร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอยู่ในระดับที่มีความเหมาะสม โดยขณะนี้รัฐบาลได้ทำการยกร่างกฎหมายสถานบันเทิงครบวงจร หรือ Entertainment Complex ซึ่งเสนอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาแล้ว คาดว่าจะเริ่มพิจารณาได้ในช่วงเปิดสมัยประชุมสภาช่วงเดือนกรกฎาคมนี้
ตอนนี้กฎหมายเป็นอำนาจของสภาผู้แทนราษฎร ไปจ่ออยู่ในเรื่องแรกของสมัยประชุมที่จะเปิดมาในช่วงกรกฎาคมนะครับระยะเวลาในทำกฎหมายโดยทั่วๆไปใช้เวลาเป็นปีกว่ากฎหมายจะจบโดยเฉพาะกฎหมายที่มีความซับซ้อนเช่นพรบ Entertainment Complex
ด้านนายศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีกล่าวด้วยว่า Entertainment Complex จะเป็น Man-Made Destination ที่จะรวมไว้ตั้งแต่สวนสนุก สวนน้ำ พิพิธภัณฑ์ สเตเดียมอเนกประสงค์ในร่ม พื้นที่สีเขียวเพื่อการพักผ่อนของประชาชน พื้นที่ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยและสินค้าโอท็อป ศูนย์ประชุมและพื้นที่จัดนิทรรศการขนาดใหญ่ ร้านอาหารระดับมิชลินสตาร์ ท่าจอดเรือยอชต์และท่าเรือสำราญ และคาสิโน โดยเป็นเครื่องมือขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้ประเทศตลอดปี ทำให้ประเทศไทยไม่มี low season อีกต่อไป ทั้งนี้เป็นการลงทุนโดยเอกชนที่ไม่ต้องใช้เงินภาษี คาดว่าจะมีการลงทุนด้านเศรษฐกิจกว่า 100,000 ล้านบาท ส่งผลให้ GDP เพิ่มขึ้นร้อยละ 0.23 สร้างรายได้ด้านการท่องเที่ยวให้ประเทศไทยได้ถึง 119,000 ถึง 238,000 ล้านบาทต่อปี
ถามว่าทำไมควรจะต้องมี Entertainment Complex ทุกประเทศในเขตภูมิภาคเราเนี่ยมีเกือบหมดแล้ว ประเทศเราเนี่ยเริ่มช้ากว่าเขาเป็น 10 ปี แต่ก็เป็นข้อดีเพราะเราได้เรียนรู้จากเขามาแล้วว่าแต่ละโมเดลเนี่ยมันมีประโยชน์หรือว่ามีโทษยังไงบ้าง
สำหรับเรื่องคาสิโน นายศึกสิทธิ์ย้ำว่าไม่ใช่ทุกคนที่เข้าได้ และคาสิโนจะอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างเข้มงวดตามกฎหมาย และมาตรฐานการดูแลระดับโลก รวมถึงมีการลงทะเบียนและติดตามผู้เล่น มีมาตรการดูแลเพื่อสังคม เช่น สนับสนุนทุนการศึกษา การทำ CSR เพื่อสังคม และการป้องกันและเยียวยา เอกวิน กากะนิก รายงาน